ก็ต้องขอสวัสดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาทำการแนะนำโทรศัพท์มือถือที่มีแรมขนาด สาม กิกะไบต์ ราคาไม่เกิน ห้าพัน บาทในช่วงเดือนเมษายนปี สองพันสิบแปด นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีมือถือรุ่นไหนที่มีความน่าสนใจกันบ้าง รุ่นแรกนะครับก็คือ Huawei วาย เจ็ด Pro ปี สองพันสิบแปด มาพร้อมหน้าจอแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด ห้าจุดเก้าเก้า นิ้ว อัตราส่วน สิบแปดต่อเก้า ความละเอียดจะเป็นแบบ เอช ดี plus ซี พี ยู ที่ใช้จะเป็น Qualcomm Snapdragon สี่สามศูนย์ แบบ Octa Core จี พี ยู จะเป็น Adreno ห้าศูนย์ห้า แรม สาม กิกะไบต์ รอม สามสิบสอง กิกะไบต์ รองรับ Micro เอส ดี Card สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ กล้องหลังจะเป็นกล้องคู่ โดยจะมีความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล บวกกับ สอง ล้านพิกเซล มาพร้อม แอล อี ดี Flash กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล รองรับการใช้งานแบบ สอง ซิม มีฟีเจอร์ปลดล็อกตัวเครื่องด้วยใบหน้า แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ สามพัน มิลลิแอมป์ ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android แปดจุดศูนย์ Oreo และถูกครอบทับด้วย อี เอ็ม ยู ไอ เวอร์ชัน แปดจุดศูนย์ ราคาจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Xiaomi redmi ห้า มาพร้อมหน้าจอแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด ห้าจุดเจ็ด นิ้ว อัตราส่วน สิบแปดต่อเก้า ความละเอียดจะเป็นแบบ เอช ดี plus ซี พี ยู ที่ใช้จะเป็น Qualcomm Snapdragon สี่ห้าศูนย์ แบบ Octa Core จี พี ยู จะเป็น Adreno ห้าศูนย์หก แรม สาม กิกะไบต์ รอม สามสิบสอง กิกะไบต์ รองรับ Micro เอส ดี Card สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ กล้องหลังมีความละเอียดอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล มาพร้อม แอล อี ดี Flash กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล มาพร้อมโหมด Beauty เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ รองรับการใช้งานแบบ สอง ซิม รองรับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือ แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ สามพันสามร้อย มิลลิแอมป์ ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android เจ็ดจุดหนึ่งจุดสอง Nougat และถูกครอบทับด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ เวอร์ชัน เก้า นะครับ ราคาจะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาท Xiaomi redmi note ห้า a Prime มาพร้อมหน้าจอแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด ห้าจุดห้า นิ้ว ความละเอียดจะเป็นแบบ เอช ดี ซี พี ยู ที่ใช้จะเป็น Qualcomm Snapdragon สี่สามห้า แบบ Octa Core จี พี ยู จะเป็น Adreno ห้าศูนย์ห้า แรม สาม กิกะไบต์ รอม สามสิบสอง กิกะไบต์ รองรับ Micro เอส ดี Card สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ กล้องหลังมีความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล มาพร้อมไฟ แอล อี ดี Flash กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล รองรับการใช้งานแบบสองซิม รองรับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือ แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ สามพันแปดสิบ มิลลิแอมป์ ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android เจ็ดจุดหนึ่ง Nougat และถูกครอบทับด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ เวอร์ชันเก้า นะครับ ราคาจะอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท wiko view xl มาพร้อมหน้าจอแบบ ไอ พี เอส ขนาด ห้าจุดเก้าเก้า นิ้ว อัตราส่วน สิบแปดต่อเก้า ความละเอียดจะเป็นแบบ เอช ดี plus ซี พี ยู ที่ใช้จะเป็น Qualcomm Snapdragon สี่สองห้า แบบ Quad Core จี พี ยู จะเป็น Adreno สามศูนย์แปด แรม สาม กิกะไบต์ รอม สามสิบสอง กิกะไบต์ รองรับ Micro เอส ดี Card สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ กล้องหลังมีความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล มาพร้อม แอล อี ดี Flash กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล มาพร้อมไฟแฟลช รองรับการใช้งานแบบสองซิม รองรับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือ แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ สามพัน มิลลิแอมป์ ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android เจ็ดจุดหนึ่งจุดสอง Nougat ราคาจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Asus zenfone สี่ max มาพร้อมหน้าจอแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด ห้าจุดสอง นิ้ว ความละเอียดจะเป็นแบบ เอช ดี ซี พี ยู ที่ใช้จะเป็น Qualcomm Snapdragon สี่สองห้า แบบ Quad Core จี พี ยู จะเป็น Adreno สามศูนย์แปด แรม สาม กิกะไบต์ รอม สามสิบสอง กิกะไบต์ รองรับ Micro เอส ดี Card สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ กล้องหลังจะเป็นกล้องคู่นะครับ โดยจะมีความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล บวกกับ ห้า ล้านพิกเซล มาพร้อม แอล อี ดี Flash กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล รองรับการใช้งานแบบสองซิม รองรับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือ แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android เจ็ดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง Nougat และถูกครอบทับด้วย ZenUI นะครับ ราคาจะอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท โดยโทรศัพท์มือถือที่ได้แนะนำไปนะครับ ก็จะเป็นมือถือที่มีแรมขนาด สาม กิกะไบต์ ราคาไม่เกิน ห้าพัน บาทในช่วงเดือนเมษายนปี สองพันสิบแปด นี้นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจเครื่องไหนก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะครับ สวัสดีครับ